พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดตรังค่ะจะพาไปชมการรวมตัวกันของแม่บ้านเกษตรกรที่ทำสวนยางพาราค่ะแต่วันหนึ่งนะคะก็เปลี่ยนตัวเองค่ะเพราะว่าชอบทำงานฝีมือค่ะโดยการทดลองทำผ้าบาติกค่ะจนปัจจุบันสามารถที่จะสร้างเครือข่ายให้กับสมาชิกในกลุ่มสร้างรายได้เสริมอีกทางหนึ่งค่ะ
แต่ว่าทางกลุ่มเองยังมีความคิดสร้างสรรค์เพราะว่าเขาสามารถทดลองทั้งหาลวดลายใหม่ๆแล้วก็เฉดสีใหม่ๆด้วยการเอาพวกผลไม้วัสดุหรือว่าพืชที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะครับสามารถมาทำทั้งลวดลายแล้วก็เป็นส่วนผสมสร้างสีขึ้นใหม่ได้ด้วยครับ นางสุนิสาจินากุลวิพัฒน์นะครับพัฒนาฝีมือแล้วก็ทำเป็นอาชีพแบบนี้มาสัก สามสิบ ปีนะครับคุณผู้ชมแต่จดทะเบียนเป็นกลุ่มสตรีแล้วก็ปรับพื้นที่บริเวณบ้านที่หมู่สามตำบลปากแจ่มอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังให้เป็นศูนย์สาธิตปากแจ่ม PJ การทำผ้าบาติกนะครับเป็นทั้งสถานที่ผลิตด้วยแล้วก็เป็นโชว์รูมสินค้าด้วยมีทั้งแบบผ้าผืนแล้วก็แบบเสื้อผ้าสำเร็จรูปที่ตัดเย็บไปแล้วนะครับจุดเริ่มต้นในการทำผ้าบาติกก็มาจากสมัยก่อนนะครับที่ป้าสุเนี่ยเป็นประธานสตรีในชุมชนนะครับแล้วก็ได้ของงบประมาณการจัดฝึกอบรมกลุ่มเยาวชนในการทำผ้าบาติกขึ้นมาเลยมีโอกาสได้ไปทดลองฝึกทำไปด้วยในตัวครับพอลองทำไปเนี่ยก็สามารถทำได้หลากหลายอย่างแต่ว่าพอกิจกรรมจบไปคุณผู้ชมอุปกรณ์ที่ถูกทิ้งเอาไว้เนี่ยเห็นว่าไม่น่าปล่อยเอาไว้ว่างๆครับเลยเอามาทดลองทำเล่นๆเพราะว่าชอบงานนี้อยู่แล้วตอนแรกเนี่ยก็อาศัยการพวกลอกลายแกะแบบลวดลายต่างๆดัดแปลงไปเรื่อยๆครับจนมีหน่วยงานรัฐเนี่ยเข้ามาช่วยส่งเสริมนะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดแล้วก็สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดพาไปฝึกอบรมจนมีความชำนาญมากขึ้นนะครับรู้ว่าผ้าบาติกต้องทำอย่างไรบ้างก็เริ่มสร้างสรรค์ลวดลายแล้วก็สีขึ้นมาใหม่ครับจากจากการวาดลวดลายด้วยมือตามจินตนาการก็มีแล้วก็การปั๊มลายจากแม่พิมพ์ก็มีครับตอนนี้ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสินค้าโอท็อปของจังหวัดระดับสี่ดาวของจังหวัดตรังนะครับไปออกร้านขายที่ไหนก็ให้การตอบรับดีเสมอเลยครับ
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีความคิดสร้างสรรค์ค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่าลวดลายที่ทำออกมาเนี่ยบางทีก็อาจจะคล้ายๆกับหรือว่าอาจจะไปเหมือนกับทางกลุ่มอื่นๆได้เพราะว่าทุกวันนี้นะคะก็มีความคิดสร้างสรรค์ต่างคนต่างสร้างสรรค์ออกมาค่ะทางเกษตรกรกลุ่มนี้โดยทางพี่สุค่ะก็เลยมีความคิดสร้างสรรค์นะคะว่าถ้าลายแบบนี้แล้วก็อาจจะไปซ้ำได้ต้องมีการย้อมสีใหม่ๆนะคะเพื่อที่จะให้มีจุดขายหรือว่าจุดเปลี่ยนที่สร้างความคิดสร้างสรรค์แล้วก็เป็นการตอบโจทย์สำหรับกลุ่มลูกค้าค่ะเพราะว่าในปัจจุบันกลุ่มลูกค้าที่ให้ความสนใจในเรื่องของการใช้สารเคมีเขามีความกังวลค่ะก็เลยตกลงกันนะคะว่าน่าจะเปลี่ยนสีค่ะจากเดิมที่มีการใช้สีเคมีมากๆก็เลยเปลี่ยนนำเอาวัสดุหรือว่าวัตถุดิบที่มีอยู่แล้วในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นพืชหรือว่าผลไม้มาทดลองใช้เป็นสีสกัดออกมาค่ะแล้วหลังจากนั้นก็นำไปย้อมนะคะซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็สามารถที่จะสร้างสีสันเมื่อเมื่อนำไปประกอบกับลวดลายที่มีการออกแบบแล้วก็ทำให้ได้ผืนผ้าบาติกที่มีความสวยงามแตกต่างไปจากที่เคยเห็นค่ะ
ก็ก็พยายามพยายามที่จะทำสีธรรมชาติออกมาเหมือนกันค่ะพยายามอยู่ก็มีฝักสตอ เป็นฝักมันเปลือกมันอ่ะ อ่าต้มคือคือมันเป็นอ่าสตอที่มันเม็ดไม่สวยอ่ะที่มันเป็นแถวตามภูเขาอ่ะ ใช่ค่ะ ที่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> เป็นแบบนี้เลยเพราะว่าเวลาเอาสตอไปต้มอ่ะสีมันก็เป็นแบบนี้หนูคิดดูเออนั่นแหละน้ำที่มันกลั่นออกมารีดออกมามันก็เลยเป็นสีนี้ใช่
นอกจากจะผลิตผ้าแล้วนะครับป้าสุก็ยังเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ให้กับกลุ่มต่างๆอีกด้วยจนบางกลุ่มที่ได้สอนไปคุณผู้ชมพอเขามีความรู้ความชำนาญมากขึ้นก็กลายมาเป็นเครือข่ายที่ช่วยกันผลิตแล้วก็พัฒนาสินค้าร่วมกันไปครับบางทีเวลาที่ลูกค้าสั่งผ้ามาเยอะๆเป็นสิบผืนถ้าหากทำไม่ทันก็แบ่งกระจายงานให้กับกลุ่มลูกข่ายแบบนี้ช่วยกันทำต่อไปด้วยอย่างกลุ่มลูกศิษย์ในตำบลเขาในนะครับก็มีการทำผ้าคลุมไหล่แล้วก็สร้างงานสร้างรายได้ไปพร้อมๆกับคนในชุมชนด้วยครับ
สำหรับลูกของป้าสุสองคนค่ะ เรียนจบได้ก็เพราะว่าการทำอาชีพเสริมด้วยการทำผ้าบาติกขายนี่แหละค่ะ และปัจจุบันค่ะ ทั้งสองคนก็เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนให้ทางกลุ่มของป้าสุสามารถที่จะขับเคลื่อนโดยเฉพาะการทำตลาดออนไลน์ได้อีกด้วยค่ะ